เอาละฮะสวัสดีครับท่านวันนี้เราจะมาเล่น Survival Game กันอีกครั้ง เอาละฮะสวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาเล่น Survival Game กันอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหโอ้โหคุณดูสภาพของของของโคตรดีเลยแต่ละอย่าง เกมนี้รักผมและรักผมมากพอที่จะทำให้ผมมีของที่ดีอย่างเช่นเพชรได้ แต่มันไม่ให้ดาบเพชรกูทำไม มันยากขนาดนี้เนี่ยแล้วเราก็แค่ภาวนาว่าอย่ามีใครมาในระยะเราอย่าเผาขนเพื่อฆ่าเราอะผมแค่หวังว่า เราไปหาตัวคาเรารีบครับดาบเพชรให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะเพราะว่าคนพวกนี้มัน น่าจะชาร์จเราในอีกไม่ช้านะ เรามาคราฟดาบเพชรกัน ชิบ แล้วเราก็ได้มาเราจะไปเก็บของตรงนั้นกันวิ และก็มีคนรออยู่ข้างบนนั้นอยู่อะไรกัน และมีของอยู่ข้างบนนั้นอีกอะไรกัน เกมนี้ เดี๋ยวนะเขามีกางเกงเพชรนี่เขามีกางเกงเพชร กระโดดมาเลยเพื่อนกระโดดมาเลยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละกระโดดมา วิ่งให้ไว นะเพื่อนโอเคผมตกโลกตายผมฉลาดสุดๆ สวัสดี สวัสดีพ่อหนุ่ม เขาผู้หญิงนี่ อ๋อพระเจ้าเมาส์ผมเป็นไรเออไม่ใช่เมาส์มัน มันเป็นความสุดยอดของอินเทอร์เน็ตของต่างหากมันคือนั่นแหละคือเหตุผลทำไมผมตีใครไม่ค่อยได้ครับ โอ้พระเจ้าอินเทอร์เน็ตไม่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 ฉันไม่ยอมไม่ นายจะเป็นรายต่อไปไหมเพื่อนหืม อ่าแล้วเขาก็อยากเป็นสินะมาแล้วพ่อหนุ่ม มาแล้วนายทำได้แล้วเขาถือหน้าไม้มา ว้าวแล้วเราก็จะรอ recharge แล้วเข้านายทำได้ นายทำได้นายทำได้และนายก็ทำไม่ได้เพื่อน จี จี สวัสดี วิ่งที่ตรงนั้นน่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลคุณจะไปไหนล่ะไม่ โอ้พระเจ้าเขามีโอ้โอ้ไม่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 อินเทอร์เน็ตไม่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 มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นแล้วเราก็จะวิ่งหนีจากตรงนี้เพื่อ recharge เลือดตัวเอง ใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยประมาณชุบชาติหนึ่งอะคุณ เพราะว่าผมคงไม่ใช่พวกปัญญาพวกโรคจิตที่แบบจะเข้าชาร์จตลอดเวลาแล้วผมก็จะตายโง่อะไรเงี้ยไม่คือเราต้องมีสติ ไม่งั้นเราอะเราก็จะแพ้แล้วเราก็ต้องเริ่มเล่นเกมใหม่ที่รอคิวประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมง อะไรอย่างนั้น อะไรอย่างนั้นเลย นั่นแหละนั่นแหละคือสิ่งที่ผมรู้สึกนะ และเขาก็ทำนี้จนกว่าจะจบจบของจักรวาล แล้วผมยอมรับไหมไม่ ผมรับไม่ได้ที่เขาเป็นอย่างนี้ ผมไม่มีลูกชาย ผมไม่มี ผมไม่ยอมรับว่านี่เป็นลูกของผมไม่ ลาก่อน ลาก่อนตลอดกาล เป็นทุกด้านเลย มันก็ทุกด้านจริงๆอะไรมา อะไรเพื่อน มาแล้วเพื่อนอืม นายทำอะไรอยู่ นายกำลังคิดอะไรอยู่เพื่อน นายกำลังคิดว่าเราควรจะตีมันดีไหม ไม่เพื่อน นายควรจะตีเราเลย มันนายไม่จำเป็นต้องรอก็ได้ ทำไมนายต้อง process ด้วยเหรอว่ามันคู่ควรหรือเปล่า เอิมยังไงก็ตาม ก็แต่ตัวขาก็อยู่ตรงกลางใช่ไหมใช่ โอเค โอ้ย ไม่ Rest in peace สวัสดีเพื่อนสวัสดี คุณ เขาจะวิ่งหนีไปจริงๆนะอ้าวคุณอยู่ตรงนั้นไปนะเพื่อน อยู่ตรงนั้นนะ มันไม่มีทางหนีของคุณแล้ว คุณอยู่ตรงนั้นละลาก่อน และอย่างที่ผมบอกเขาตายแล้ว เดี๋ยวนะผมคราฟดาบได้เลยสามีวะ ผมคาดหวังทำไม เอาไหมล่ะพนม เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์และ จี จี อีกครั้งหนึ่งนะ ผมต้องการดาบมากเลยตอนนี้ desperate ดาบมาก แบบถ้าเป็นไปได้ ถ้ามันจะดีกับ ถ้าเกมนี้จะใจดีกับผมหน่อย เอาดาบมาให้ผมสักเล่มหนึ่ง แล้วเขาก็ให้ stick มา ว้าว ไปเพื่อนไป ไปไกลส้นตีนกูน่าสนใจสวัสดี เขามีเสื้อเหล็กด้วย มานี่หนู มานี่ ส่งเสื้อในโอเคเสื้อ เสื้อธรรมดาอะไรกัน แต่นายมานี่เพื่อน เราต้องการคิว ต้องการคิว โอ้เขามีกางเกงเดียว โอเค ตายซะ ส่งกางเกงในมา Give me your pants เอาล่ะเหลือแค่นายกับฉันนะเพื่อน เราเข้านายทำได้ นายทำได้ นายอยู่ตรงนั้นไปทั้งชาติกันเลยก็ได้ เราจะไปค้าไปเป็นทองนะ นายจะทำอะไรก็ทำเลย เชิญตามสบาย นายทำได้เพื่อน โอ้ว้าว ว้าว เขา อะไรกันเขาตีเป็นด้วยเหรอเนี่ย โอ้ว้าว อะไรกันและนายวางไฟด้วย ว้าว อืม เป็นอะไรที่สุดยอดมากชึบเอาละฮะนั่นก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้หวังว่าคง enjoy กันนะ ไม่ว่ายังไงก็ตามผมว่ากดคลิปซ้ายและคลิปขวาของผมเพื่อจะเพิ่มยอดวิวให้ผม และก็กดตรงกลางเพื่อจะติดตามผมนะ ไม่ว่ายังไงก็ตามหวังว่าคงโชคดีและเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บาย <laughs> หูหิหูหิ